มาจ้ะ มื้อ มื้อฝนตก อยู่บ้าน ออกไปไสบ่ได้พี่น้อง สิเฮ็ดส้มหมูไว้ให้คุณสามี อืม อันนี้หนังหมู ก็มีหนัง หนังหมู มีกระเทียม กระเทียมเราก็ทุบไว้แล้วเนาะ แล้วก็มีข้าว ข้าวเหนียวเรานี่พี่น้อง ข้าวเหนียวปั้นแก่นนี่ แล้วก็เนื้อหมู เนื้อหมูกับอันหนังหมูนี่เอาส่ำกันเลยพี่น้อง มักกินหนังหมู มา เอามาปรุง ใส่เกลือ เกลือบ่ต้องใส่หลายดอกพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเค็ม แล้วก็ใส่รสนี่ไปหน่อยหนึ่ง บ่ต้องใส่หลาย เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ จากนั้นเราก็เอาใส่อันนี้เลยพี่น้อง เทรวมกันลงไปนะคะ เอามาลอง ที่เอาใส่อันนี้บ่แม่นหยังเดะพี่น้อง เวลาเราคั้นแล้ว เวลาเราคั้นแล้วให้น้ำ ให้น้ำมันออก ให้น้ำมันออกลงข้างล่างเนาะ เนี่ยเราเอาส่วนผสมทุกอย่าง แล้วแล้วเราก็คั้น คั้นรวมกันเลยพี่น้อง ผงชูรสเราบ่ต้องเอาใส่ก็ได้พี่น้อง เพราะว่าอันทางในอีสานใส่รสดีไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่ารส รสดีมันก็มีผงชูรสอยู่แล้วเนาะ แต่อยู่บ้านก็บ่ค่อยกินอันผงชูรสปานใด คั้นให้เข้ากันเลยพี่น้อง อืม คันพี่น้องผู้ใดคั้นบ่ถนัดก็ใส่ไอ้ถุงมือพลาสติกเด้อค่ะ แต่ว่าอันถุงมือพลาสติกอยู่บ้านหมดมื้อนี้ก็เลยต้องใช้ถุง เดี๋ยวก็เข้ากันแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว น้ำมันก็สิออกลงข้างล่างพี่น้อง แหนมเราก็สิแห้งเนาะค่ะ คัน คันแม่นเราอั่น นวดใส่หม้อหรือใส่หยังนี่ ทางในอีสานว่าอั่น มัน มันเป็นน้ำแฉะแฉะเนาะ มันบ่แห้ง อือ อันนี้เราบ่มีใบตองนะพี่น้อง เราใส่ อ่า ถุงเลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนใส่ถุงอีกทีหนึ่งเนาะ จ้า